พิเศษ เปิดบัญชีกับพาย A8/1 รับค่าคอมมิชชั่น rate พิเศษ และบัตรส่วนลดกาแฟพันธ์ไทย 100 บาท พร้อมกิจกรรม Company Visit และสัมมนาเฉพาะลูกค้าพาย A8 โทร 02 205 7250 หรือแอดไลน์ @PIA8
คือวันนี้เนี่ยเราต้องยอมรับว่ามัน รุนแรงแล้วก็ ค่อนข้างที่จะ วิกฤตนะครับแล้วถ้าเราไปดู ซุ้มเสียงนะของแต่ละฝ่ายเนี่ยนะครับมันก็ยัง คงไม่มีการถอยให้กัน นะครับ คือคุณอีกจะเห็นได้ว่าเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานี้เนี่ยนะครับ นายทันยาฮูมีท่าทีที่มีนัยยะสำคัญหลายเรื่อง นะฮะอย่างเช่นกรณีที่ประกาศในเวที UN นะฮะบอกว่า อิหร่านเนี่ยนะฮะ อยู่แค่เอื้อมนะครับอยู่ไม่ไกลถ้าอิสราเอลจะจัดการขณะนี้ผู้นำของอิหร่านเนี่ย ใช่ไหมครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่น่ากังวล นะฮะ ประการที่สองนะฮะ เนทันยาฮูส่งสัญญาณที่มีนัยยะสำคัญ นะครับ ว่า เขา หรืออิสราเอลเนี่ย จะเป็นผู้ปลดปล่อยอิหร่าน นะฮะโดย พูดในลักษณะที่ ยืนเคียงข้างกับประชาชนชาวอิหร่าน นะ ในการที่จะปลดปล่อยประเทศอิหร่านให้เป็นเสรีให้เจริญก้าวหน้าให้มีกินนะฮะมีใช้อะไรต่างๆนานา นะเขาส่งแมสเสจแบบนี้ไป นะครับเพื่อที่จะส่งสัญญาณไปถึงคนอิหร่านและที่สำคัญผมคิดว่าไปถึง กลุ่มนะฮะก้อน บางส่วนในอิหร่านที่เป็นฝ่ายต่อต้าน รัฐบาลอิหร่านที่อยู่ข้างในนั้นนะครับหรืออาจจะเป็นเอาอาจจะใช้คำว่าหนอนบ่อนไส้ นะเพื่อที่ จะ ก่อการ ประท้วงนะฮะลุกฮือขึ้นในอิหร่านและในช่วงเวลาที่มันสับสนแบบนี้เนี่ย อิสราเอลอาจจะ ชิงนะฮะโจมตีเป้าหมายสำคัญในอิหร่าน นะครับซึ่งก็กังวลกันว่ามันจะเป็นพื้นที่ที่ อิหร่านนะฮะ มี โรงผลิตนิวเคลียร์อยู่ตรงนั้น นะครับซึ่งอันเนี้ยมันก็จะกลายเป็นเรื่องที่ ใหญ่มากนะฮะ ประการที่สองก็คือ ทางอิหร่านเองเนี่ยผมก็คิดว่า ถ้าสมมุติว่าสถานการณ์มันยกระดับขึ้นเนี่ย อิหร่านก็จะเล็งไปพื้นที่ยุทธศาสตร์ที่สำคัญของอิสราเอลเช่นเดียวกัน นะซึ่งก็อาจจะเป็นไปได้ว่า มุ่งไปที่ ถ้าสมมุติว่าอิสราเอลมีโรงงานนิวเคลียร์จริงๆอย่างที่ นักวิเคราะห์หลายคนมองเนี่ย นะว่าจริงๆแล้วอิสราเอลมีนะครับเป็นประเทศเดียว ในตะวันออกกลางที่มีนิวเคลียร์นะถ้าตรงนี้นะครับมันมีจริงเนี่ย อิหร่านก็คงจะต้องมุ่งเป้าโจมตีไป ที่จุดนี้ เช่นเดียวกัน นะอันนี้คือสถานการณ์ที่ผมคิดว่า อันตรายมากๆนะครับอันตรายมากๆนะฮะ
อาจารย์ไม่มีทางออกเลยเหรอครับเท่าที่ประเมินดูมันมีอะไรที่น่าจะเป็นตัวแปร ที่อาจจะให้บรรยากาศมันอาจจะเบาลงมา หรือตอนนี้ช้าไปแล้วอาจารย์
ผมมองว่าเป็นเจตนาของอิสราเอลที่ต้องการที่จะให้จุดระเบิดสงครามครั้งใหญ่ในภูมิภาคตะวันออกกลางนะที่ผ่านมาทุกความพยายามนั้นคือการพยายามที่จะจุดสงครามขึ้นมาใช่ไหมการสังหารผู้นำฮามาสในเตหะรานนะหรือว่าการสังหาร ผู้นำฮามาสในกาซาหรือว่าในกระทั่งในเลบานอนสังหารผู้นำฮิสบุลลอฮ์นะพร้อมกันนั้นอิสราเอล ไม่ได้ จริงจังในการที่จะบรรลุเรื่องของข้อตกลงหยุดยิงที่จะถูกเสนอจากหลายๆฝ่ายเลยใช่ไหม สุดท้ายแล้วก็ยังคงมุ่งหน้านะในการที่จะ ปฏิบัติการทางทหารต่อไปนะโดยเชื่อว่าปฏิบัติการทางทหารเท่านั้นเนี่ยที่จะนำมาซึ่งชัยชนะนะแล้วตามที่ทางอิสราเอลนั้นเนี่ยต้องการนะมันเป็นแนวความคิดแบบสิ่งที่เรียกว่าเป็น real politics อย่างแท้จริงในมุมของอิสราเอลนะคือทำทุกอย่างนั้นเพื่อ ความอยู่รอดแล้วก็ปกป้องผลประโยชน์แห่งชาติแม้ว่าจะสูญเสีย พลเมืองไปเท่าไหร่แม้ว่าจะทำละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศอย่างไรนะเป็นสิ่งที่ ไม่น่าสนใจเท่ากับว่านั้นจะปกป้องหรือว่ารักษาความมั่นคงของประเทศไว้อย่างไรผมคิดว่าที่ผ่านมาความพยายามที่จะ ยุติหรือว่าพยายามที่จะลดดีกรีของความขัดแย้งนั้นมันหลายฝ่ายช่วยกันทำฮะ นะฮะหลายฝ่ายช่วยกันทำแต่ว่ามันเจอปัญหามากมายหลายประการรวมถึงอย่างที่บอกว่าอิสราเอลนั้นดูเหมือนต้องการที่ให้เกิดสงครามทุกวันนี้แล้วก็สหรัฐอเมริกานั้นเนี่ยหลายคนตั้งความหวังกับสหรัฐอเมริกา ผมเองก็ตั้งความหวังนะแต่สุดท้ายเราพบว่านะ สหรัฐอเมริกานั้นแม้ว่าจะมีขีดความสามารถในฐานะประเทศมหาอำนาจในการที่จะ บรรเทาหรือว่าหยุดยั้งนะความขัดแย้งเหล่านี้ได้แต่สิ่งที่สหรัฐอเมริกาทำคืออะไรฮะ ในทางหนึ่งสหรัฐอเมริกาพูดว่าจะให้มีการหยุดยิงหรือว่าจะให้มีการบรรลุข้อตกลงต่างๆแต่ในอีกทางหนึ่งสหรัฐอเมริกาก็ยังคงส่งอาวุธส่งงบประมาณให้กับทางอิสราเอลเนี่ยให้ยังต่อสู้กับบรรดา คู่ขัดแย้งเหล่านี้ไปนะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นลักษณะที่ว่าเป็น ปฏิบัติการที่เป็น2มาตรฐานนะและ คงยากที่จะ คาดหวังบทบาทของมหาอำนาจเช่นนี้ว่าจะหยุดยั้งความขัดแย้งแต่ว่ามันกลับกลายเป็นการใส่ไฟเข้าไปในความขัดแย้งครั้งนี้นะเพราะฉะนั้นคำถามที่คุณนิกถามเมื่อกี้เนี่ยผมคิดว่ามันผ่านไปแล้วครับเรื่องเหล่านั้น
ตอนนี้สุ่มเสี่ยงมากๆนะครับเพื่อนอย่างนี้ประเทศไทย
ครับ
เราต้องวางตัวไงอาจารย์
ในสถานการณ์หลังจากนี้ไปเนี่ยต้องติดตามอย่างละเอียดเลยแหละฮะนะฮะ สิ่งที่ เกิดขึ้นหลังจากนี้เนี่ยนะฮะ ใน ทางที่ เรียกได้ว่าดีที่สุดนั้นเนี่ยอาจจะเป็น สงครามที่มันจำกัดอยู่แค่ในพื้นที่ขัดแย้งใช่ไหมเช่นอิสราเอล บุกเข้าไปในเลบานอนทางภาคพื้นดินเหมือนที่เคยทำในปี 2006 ใช่ไหม แล้วก็มันก็จบกันแค่นั้นใช่ไหมแต่ว่าผมเกรงว่ามันจะไม่จบเพราะว่าบริบทมันต่างจากปี 2006 เพราะในเวลานั้นมันไม่มีสงครามระหว่างอิสราเอลกับกาซากับปาเลสไตน์แบบนี้แต่เป็นความขัดแย้งระหว่างอิสราเอลกับกลุ่มฮิสบุลลอฮ์ในปี 2006 นะ และเรายังต้องจับตามองว่าชาติมหาอำนาจนั้นเนี่ยมี response กับเรื่องนี้อย่างไรใช่ไหมและเรายังต้องจับตามองอีกนะคุณนิกว่าในเรื่องยูเครนรัสเซียนั้นเนี่ยมันจะออกไปในทิศทางไหนนะถ้ามันออกไปในทิศทางที่ผมกังวลเมื่อกี้เนี่ยว่า กลายเป็นว่า เป็นการยิ่งใส่ไฟไปในความขัดแย้งครั้งนี้เนี่ยนะ สองพื้นที่นี้เนี่ยจะเป็นการพื้นที่ปะทุของความขัดแย้งของสงครามพร้อมๆกันแล้วมันจะลุกลามฮะ ไม่ใช่แค่พื้นที่เดียวแต่ว่าจะลุกลามอย่างเกี่ยวข้องอย่างลึกซึ้งของสองพื้นที่เนี่ยนะฮะแล้วก็กลายเป็นสงครามครั้งใหญ่ของโลก ขึ้นมาได้ครับคุณนิกครับ